สวัสดีครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ 21/38 คู่ที่ 1 จบลงไปแล้วนะครับ อาร์เซนอลปืนใหญ่นะครับต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซของปู่รอย โอ้อาร์เซนอล ท่าทางจะกดดันมากเลยนะเนี่ยท่าทางจะแบบว่า แหม ภาษาบ้านผมเขาเรียกว่า เครียดหลายๆเด้อโอ้จัดเต็มครับจัดเต็มคริสตัลพาเลซ5-0ครับโอ้โห แบบคลายความกดดันลงมาเลยหลังจากที่ไม่พบกับชัยชนะมา3แมตช์กว่า ทำแต้มหล่นหายไปเยอะ ก็มี43คะแนนละ ก็ สรุปอย่างนี้นะฮะคู่แรกอาร์เซนอลชนะคริสตัลพาเลซปราสาทเรือนแก้วไป5-0นะครับ เบรนท์ฟอร์ด จะเตะในคู่ดึกเดี๋ยวแอดจะรายงานวันพรุ่งนี้ เบรนท์ฟอร์ดพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ คู่นี้ เที่ยงคืนครึ่ง ข้ามไปวันอาทิตย์ นะฮะ 3 ทุ่มครึ่งเวลาปกติ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับเวสต์แฮมนะครับต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮม แล้วก็คู่ที่เป็นไฮไลท์ของอาทิตย์นี้นะครับ บอร์นมัธนะครับพบกับลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูล 5 ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ข้ามไปวันจันทร์ก็คือดึกๆวันอังคารนะครับ 2:45 ของวันอังคาร ก็วันจันทร์ไปทำงานทำการมาแล้วก็นอนแล้วก็ ตื่นขึ้นมาก็เป็น 2:00 เป็นวันอังคารนะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่าง วูฟไบรตันกับวูฟนะครับมาดูตารางคะแนนนะครับผมตารางคะแนน ลิเวอร์พูลนะครับแข่ง20ชนะ13เสมอ6แพ้1มีอยู่45แต้มนะครับมีอยู่45แต้ม แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แข่ง20ชนะ13เสมอ4แพ้3มีอยู่43แต้ม ลำดับเปลี่ยนมานี่ก็คืออาร์เซนอลครับ จากลำดับที่5วิ่งขึ้นมาลำดับที่3นะฮะแซงแอสตันวิลล่าขึ้นมา แข่ง21ชนะ13เสมอ4แพ้4มีอยู่43คะแนนนะครับ ตามมาด้วยลำดับที่4แอสตันวิลล่า แข่ง21ชนะ13เสมอ4แพ้4มีอยู่43คะแนน ตามมาด้วยสเปอร์นะครับ21นัด ชนะ12แพ้5เสมอ4มีอยู่40แต้ม ก็ตามมาด้วยเวสต์แฮมนะห่างๆหน่อยเวสต์แฮมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่อยู่ลำดับที่7นะครับ แข่ง 21 ชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ 9 อ๋อ นี่ไงครับ-5 หมายถึงผลต่างประตู-5 ผมแอดก็นึกว่าอะไร-5 องศานะครับ มีอยู่ 32 คะแนนนะครับ เดี๋ยวก็ดีขึ้นมาครับ เดี๋ยวชนะเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ดีขึ้นมา ตามด้วยไบรตันเชลซีนะครับ เชลซีนี่หนีอันดับ 10 ได้แล้วครับ มาอยู่อันดับที่ 9 นะครับ แข่ง 21 ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 8 มีอยู่ 31 คะแนนนะครับ หนีขึ้นมาละ ทำให้นิวคาสเซิลนะหล่นลงไปที่ 10 แทนนะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยแรกๆเนี่ยมาแรงเลยครับ แข่ง 21 ชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 10 มีอยู่ 29 คะแนนนะครับ ก็ลองดูนะครับ นิวคาสเซิลเนี่ย ท้ายๆจะดีหรือเปล่า มาเชียร์กัน สามลำดับสุดท้ายก็ยังเป็นลูตันเบอร์ลี่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ 16 แต้ม 12 แต้ม 9 แต้มตามลำดับนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ